สวัสดีครับ เล่ Family Style เล่ครับผมนี่ก็คือเริ่มงานวันแรกเริ่มช่างเริ่มจะ ทำงานแล้วนะครับผม ช่างเริ่มจะ ทำงานกันนะครับ ทีมช่างเริ่มจะเข้ามาทำงานกันแล้วนี่ก็ทำ น่าจะทำฟุตบาทก่อนนะครับผมทำฟุตบาทเสร็จก็น่าจะเท ยางกันแล้วครับผมแล้วจะซูมให้ดูครับ นี่ก็น่าจะทำฟุตบาทแล้วนะครับ น่าจะทำฟุตบาทเสร็จก็น่าจะ เทพื้นเทถนนนะครับผม ช่างเขาก็เริ่มจะทำงานนี่อยู่หน้าอบต.ตาลเดี่ยวบ้านเล่นะครับผม ให้มาดู หน้าอบต.นี่ครับผม ก็เริ่มจะ ดูดีขึ้นแล้วครับผม หลังสงกรานต์ครับผมช่างเขาเริ่มเข้ามาทำงาน ก็ดู อัปเดตนะครับผมถนนนะครับผม ก็อัปเดตถนนไปนะครับผม เริ่มมีการ สร้างกันต่อนะครับผม ได้มีการสร้างกันต่อแล้วนะครับมาดู นี่ก็ทำฟุตบาทอยู่นะครับผมทำฟุตบาทเสร็จก็คงจะได้เทไวๆนี่นะครับผม ไม่น่ากลางปีน่าจะเสร็จแล้วครับผม อีก2 เดือน 3 เดือนน่าจะจบครับผม ดู นี่ก็ข้างๆอบต.นะครับผม ข้างๆอบต.หน้าอบต.หน้าอบต.สวยครับดอกไม้สวยงาม หน้าอบต.นะครับผมดอกไม้สวยงามมาก ไกลๆนู่นก็ฝั่งหน้าวัดที่ได้เคยถ่ายครับผมแม่ค้าก็ พอได้ออกมาขายได้บ้างแล้วนะครับผม นี่ก็ท่อน้ำก็เขาต่อลงแม่น้ำแล้วนะครับผม ท่อน้ำได้ต่อลงแม่น้ำ พาเดินอยู่นะครับ ดู ก็เดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าอุบัติเหตุเยอะครับก็ มีไฟทางติดไว้ให้หมดแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้การทำงานของ เดี๋ยวนี้รถก็ขับกันเยอะเพราะว่าเส้นทางนี้ก็รถเยอะครับผมก็ได้ติดไฟ ระวังไว้ให้ครับผมทุกจุดนะครับผมที่เขาสร้างทางกัน นี่ก็เริ่มจะมีความปลอดภัยขึ้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นฟุตบาทนะครับผมที่ได้ยืนอยู่จุดนี้ครับผมฟุตบาท ต่อไปมันก็จะดีขึ้นนะครับผมนี่ก็ดอก สวยงามครับผม นี่ต้นเล็กก็มีนะครับผมกำลังจะปลูกถ้ามันสูงเท่ากันแล้วนะมันน่าจะสวยงามครับ ถ้าสูงเท่ากันเหมือนกับชุดนั้นนะครับผม คงจะสวย พาเดินดู เดี๋ยว คลิปต่อไปอาจจะพาเดินเข้า ในอบต.ดูการพัฒนาครับผมว่าการพัฒนาของถนนตาลเดี่ยวครับผมเข้า อำเภอแก่งคอย เขาพัฒนาทุกจุดนะครับผมที่เข้าอำเภอแก่งคอยทำเป็น4 เลนกันหมดเลยนะครับผม แล้วก็อัปเดตไปอีกหลายจุดแล้วนะครับผมทุกที่มันจะมีทางเข้าตานเข้ามาทางอำเภอแก่งคอย จากมิตรภาพก็ทำกันทั้งหมด3จุดเลยนะครับผม อันนี้เขาก็ทำสะพานข้ามทางรถไฟเสร็จแล้ว ของบ้านเลยเส้นนี้นะครับผม แล้วก็ มันจะมีอีก3ทางเข้าทางเข้ากลางอำเภอก็ยังไม่มีสะพานนะครับผม ก็กำลังสร้าง รถไฟฟ้าอยู่นะครับผมก็รถไฟฟ้าคงจะอีกนานนะครับผม 4-5 ปีคงจะไม่เสร็จเร็วคงจะถ่ายคลิป แบบนี้มาอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆ ให้ดูแบบนี้แหละครับผมแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะครับผมอัปเดตให้ดูตลอดนะครับว่า มันถึงไหนแล้วครับผมจะได้เป็น ภาพเก็บไว้ให้กับลูกๆหลานๆ ให้ชมกันนะครับผมเป็นภาพที่เก็บไว้ให้กับลูกหลาน ก็สวยนะครับผม ความสวยงามนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เล่ แฟมิลี่สไตล์เล่นะครับผมขอบคุณครับผม